ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะมาตามต่อ EP สองครับผมแนวทางจากปู่ฤาษีอ่าว่างจอกหลอกเลยพี่น้องเด้ออ่าเป็นจังใดเนาะที่ไปที่มาของตัวเลข ไปรับชมรับฟังแนวกันลากาสิอ่าสรุปให้พ่อแม่พี่น้องฟังไปนำกันพร้อมๆกันครับผม
บัดนี้
ค่ะ
บ่ยำ
บ่แม่นปู่ก็จะเคี้ยวได้
อ
อ่า
คือเก่า อยู่
ืม
อ่ะ
เบื้องหลังเนอะปู่ไอ้สา
เบื้องหลังสาธ
ธุให้เทวุดารับรู้เนอะ
อืม
โอ้ไม่ใช่ทองวันก็เคยเห็นเว้ย
อืม
เอาพี่น้อง
อ่ะ
บอกว่าไงทั้งวันดู
เนาะ
ว่า
กับสามรอบ
ก็
ไงบ้านนี้เป็นยัง
แล้วไป
หลังแนวทางออกไปปู
ไงบ้านนี้
อ่า
อะ
จังสี่ล่ะพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อ
อืม
อ่า บันไดครับผมเนาะ
ขั้นแรกเลย
อ่า ปูผาดำเพิ่นมาให้เนาะที่เพิ่นอ่า
ให้สามแปดห้า
ให้สามแปดห้าเนาะ
เอาปู่พระดำพจน์นั้นมาบ่
อืมอืม
อ่า
เพิ่นเลยบอกให้อันให้ซื้อผ้าดำมาคืนให้
ทำไมจึงมาได้กัน
อื
เพิ่น
อยู่โน่นนะอยู่
ม
นั่นละเพิ่นว่า
อัน
ไกลๆเลย
ไปดูเพิ่นว่า
เนาะ
เพิ่นได้ลือแล้ว
ไปแล้วเขานิมนต์ไปเนาะ
โอ
อืม
้
เออ
ผู้ขึ้นบันไดมีสามขั้นเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
อ่า บันไดขั้นแรกยี่สิบ
อ่า
เนาะยี่สิบเนาะบันไดอยุสั้นเครื่องสั้นกลาง
อืม
เนาะมีหกสิบขั้น
มีหกสิบขั้น
บนสูงสุด ก็คือเจ็ดสิบขั้นเด้อพี่น้องเด้อ
บนสุด
อ่า บนสุดก็คือเจ็ดสิบขั้น
สั่งวงกลมด้วย
อ่า เอาแต่คือเนี่ยเจ็ดศูนย์
อ่า ตามเข้าไป
เนาะปูวาจังสันเด้อพี่น้องเด้ออ่า คือสูงสุดบันไดนะบันไดปีนผู้นั่นล่ะพี่น้อง
อืม
เนาะมีสามขันปูวาเนาะเอ่อผู้ใดก็เคยขึ้นผู้ก็เคยคือสิมองภาพออก
อ่า
เนาะว่าขึ้นผู้เขาเจ้าสิบ่เฮ็ดตรงเลยเด้
อ่า
สั้นที่ดีขึ้นบ่ได้เนาะพี่น้องเอาตามนั้น
เฮ็ดจังไดบัดนี้บ่ทันที่ดีขึ้นมันบ่ลอย
อืม แต่ว่า
อันสุดท้ายสิก่อนสิไป
บัตรชุดท้ายว่าวันที่สิบเจ็ดโชคดี
สิมีเงิน สิมีเงิน
สิมีเงินบ่
แม่เห็นบ่แม่
แม่นบ่
สิมีเงิน
แอดมินก็ฟังบ่ทันเนาะตกใจพี่น้อง
เออบ่ทันบ่ได้บ่ทันได้
เออ
บ่ทันได้ฟังบ่ได้จับใจความ
วันที่สิบเจ็ดจังใดบ่เลขออกวันที่สิบหกเนาะจังสั่นน่ะนะสิบหกคือว่าวันที่หนึ่งงวดสิมาวันที่หนึ่งนี่
เออ โอ้
แม่นบ่
แม่แม่นบ่แม่นวันที่16เนาะ
อ่าแต่ว่าปูว่าวันที่สิบเจ็ด
อาพิจารณาเบิ่ง
น่ะ งวดสิมาในวันที่หนึ่งนี่หนึ่งกันยาครับผม
อืม
เนาะแต่ว่าปูว่าสิบเจ็ด
มีเงิน
อ่าให้มีเงินให้มีโชคมีลาภ
เป็นจั่งใดล่ะพ่อ
เนาะ
ก่อนจาก
ก่อนจากครับผม
ก่อนไป
เอา
อืมปูว่าจังสั่นล่ะพี่น้อง
ก่อนไป
ฟังเบิ่งคักๆเด้อ
อืม
โอ้
เป็นเป็นปริศนาหน่อยๆแต่บ่หนาเป็น
ถูก อืม
อืม
ตัวเลขอยู่
ก็เป็นตัวเลขก่อนไปนะ
อืม
หนึ่งเจ็ดเลย
อื
อืม
หนึ่งเจ็ด
ม
อืม หนึ่งเจ็ดเลยครับ
อืม
แต่มันก็สัมผัสกันอยู่เนาะคู่เดียวนะเนาะสัมผัสกัน
อ่า
อืม
อย่างอื่นก็ไปสัมผัสกันเลยวะเนี่ย
อืม
เออ
อืม
ต่องวดนะคะเนี่ย ต่องวดไปเลยบ่แน่แหละแต่ว่า
อืม
อ่า
ครูสร้างวงกลมไปแล้ว
อ่า บันไดเนาะบันไดขั้นสูงสุดปูว่าจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม บันได อืม
อ่าขั้นสูงสุดนี่สำคัญเนาะ
อืม
อ่า ก็คือ70ขั้นเนาะแต่ว่าไอ้มินถามปูก็ว่าอ่ามันต้องมีสามตัวดิแต่ตัวต้องมีอีกตัวหนึงข้างหน้า
อืม ถ้า ถ้าถ้าสิอยู่สูงสุด
นะ อ่าถ้าจะอยู่สูงสุดนะก็คือ285อ่าที่ปูให้ว่าหั่นละ285
อา
จะได้สามขวดเด้อพี่น้องเด้อ285จะได้สามขวดอ่า
มันก็เลยมาออกห้าแปดสาม
ครับผม
อืม
ก็เลยเป็นที่มากับปูผาดำนี่แหละเนาะ
ปู่ผ้าดำ
แต่ว่าเอมินเพิ่งเห็น
อืม เพิ่นเพิ่งมา
อ่า
เพิ่นก็
อ่ามาอยู่อ่าอยู่นี่ปีหกหาจนจะหมดปีแล้ว
อืม
เพิ่งเห็นปูผาดำเนาะพี่น้องเด้อ
ปู่ฤาษีเพิ่นไปภาวนาอยู่
อ่าเพิ่น
บ่มาดิ
บ่มา
บ่มาครับ
เตรียมหมากไว้ให้แหน่
อ่าปูเอ่อคันปูฤาษีมากก็สิยำมากไหมเนาะ
เออ ถาม
ถ้ามื้อบ่ยำ
อืม หมากก็อ่อน
ได้กินผลไม้ว่าซั่นพี่น้องปูผาดำเนาะ
โอ้ ง่ายอีกแล้วผลไม้ก็
เออ
อ่า
ง่าย
ให้เตรียมผ้าดำพร้อม
อา
อืม
ให้พร้อม แล้วก็เอาผลไม้เนาะ
บ่เคยมานะเนาะ
อืมเอา
อืม
ปูผ้าดำเด้
อืม
มา
หมากเมา
เอ่อก็เอาไปว่าก็คือว่าหมากหมอบ้านเฮานี่ว่าซั่นเด้อพี่น้อง
อืม
มันปลูกเอาเด้อพี่น้องเอาน้ำโคกน้ำปลาเอาธรรมชาติ
อืม
ไปเก็บเห็ดเก็บหยังก็หามา
คันพ้อจั่งค่อยสิเอา
คันพ่อเนาะพี่น้อง
บ่พ้อก็อธิษฐานเอาให้เป็นหมากเมา
อ่า อืม ปูเพิ่นอยากเนาะ
เคยมีอยู่ดิ
เออ
อ่า
อืม
อืมใช่แล้ว
เอาผู้เห็นก็เห็น
อ่า
มาเด้อเก็บมา
ผู้เห็นก็เอามาฝากปูเลยเด้อ
เออ อาผู้เห็นเอามาฝากปู่
อ่า
ผ้าดำ
เออพาดำอ่า
เดี๋ยว
เออ
พาดำพวกนั้นแหละ
กินผลไม้อย่างนั้น
อ่า
อืม
บ่ยำมากเนาะแต่ว่าอยากกิน
เรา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 เป็นผู้ทรงศีลบ่หรือจังไหน
โอ้ย
บ่รู้แล้ว
บ่บอกสิ
บ่ได้ถามเดะพ่อ
เนาะเพิ่นเพิ่นอยู่อยู่ในภูบ่อยู่ถ้ำบ่
เออ เพิ่นว่า
ถ้ำหยังเนาะจำบ่ได้เนาะ
อืม
อืมอืม
ขอมาแตะดงหลวงอีหยังบุญนะเพิ่นว่า
โอ้มุกดาหารรุ่นนั้น
อืม
โอ
แต่
้
อืมโอ้ถ้าว่า
โอ้
เวลาผู้น้อยเขตผู้ภาคเพิ่นว่าหลายอยู่กับ
ภูค้อมมุกดาหารนั่นแล้ว
ว่า
เฮา
อืมโอ้
อยู่ทาง
แม่น
อื
พู้นหลายโอ้
แล้วมีแล้ว
อยู่ทางพู้นมันหลาย
ม
นั่นนะ
อืม
มหาเฮงทุกวันที่หนึ่งจะพาขึ้นไป
อ
อืม
ื มมันสิฮอดง่ายบ่ล่ะพ่อ
ไปดูกับเอ่อไม้กระถางใหญ่เนาะสูงสูงซ้ำนี้เนาะเป็นอย่างเราจะถือได้บ่ล่ะ
อืม เออ
เอออย่าลืม
ได้ยิน ครับผมเนาะเดี๋ยวอย่าลืมทีมทวนโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเด้อ
17 เออ จั่งใดจั่งว่า 17 แล้วว่าซั่นมี
อ่าอ่าก่อนก่อนปูสิไปเนาะปูว่า อ่าสิบเจ็ดโชคดี
เอา17บ่ได้ว่า 17เนาะ
สิบเจ็ด
อ่า
17เออ
สิบเจ็ดโชคดี
มีเงินใช้
มีเงินใส่แอดมินก็เอาสิบเจ็ดตั้งไหนเนาะ
อืม
เออสับสนเนี่ยเพราะ
เลือกออกวันที่เท่าไหร่ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งนี่พ่อ
เลขงวดสิมานี่ออกวันที่หนึ่งเนาะพี่น้อง
อืม
สิบเจ็ดโชคดีตั้งไหนเนาะ
อืม
คันแม่นก็ต้องวันที่หนึ่งเนาะ
อืม
เพิ่นก็ต้องว่าวันที่สองโชคดี
อ่า อ่าโชคดีสินะคันใจเคียงเนาะ
เออ ถ้าสองก็จะใกล้เคียงกับบันไดอยู่
อืม
อ้าว
อืม
อืม
บันไดยี่สิบขั้นเพิ่น
อันนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ดพุ่นแล้วบัดนี้
ครับผม
สิบเจ็ด
เอาแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ ทำไมมาสิบเจ็ดเนาะมัน
อืม มานะครับ
หืม
อืม
อืม
มาที่ไหนสิบเจ็ดว่ามันถ้าออกมาสิบเจ็ดก็อีกอะบัดนี้
อืม อืม ไม่แน่เจ็ดบนเจ็ดล่างแต่เนี่ยท่านจะมาบนบนสูงสุดนี่เจ็ดศูนย์นี่ให้วงกลมนี่
เออแล้ว อืม เออ
อ่า
อ่าก็มีเจ็ดอยู่คือเก่า
ครับผมก็มีเจ็ดเนาะ
อืม
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัวข้างหน้าหรือว่าข้างหลังก็ไม่รู้
อ่า เหลืออีกตัวหนึ่ง อืม
เพิ่นสิให้อยู่เพิ่
อืม
อืม
นว่า
อ่า
จะให้อยู่ดิ
อ่า
ให้อยู่แต่ว่าทันได้ถึงมือ อืม
ยังไม่ถึงเวลาสัตว์เด้อพี่น้อง เอาสองตัวนี้ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปสักก่อน
แม่น
สิบเจ็ด
ก็ได้เด้อ
แม่นแม่น
นี่จังไง
พี่น้องเด้อ
อืมสิบเจ็ดนี่เป็นยังไงล่ะพ่อ
สิบเจ็ดนี่ก็งามเลยเนาะ
อืม ไม่รู้สิทิ้งทวนไว้
อืม
แล้วก็ไปเลย
หรือว่าปริศนาว่าสองตัวนี้จะมาต่อบอก
อืม
อืม
จะมาเติมมันเจ็ดศูนย์นะบอก
อืม
แม่นปะนั่น
ไม่รู้ครับ
อืม
บ่ได้บอกถึงดิ
บ่เว้าถึงเลย
อืม
บอกต้องอันนี้ไปอาดลัด
อืม
อืม ไม่ได้คุเอ่อเนาะ
อืม
แต่มีแต่ว่าสิบเจ็ดโชคดี
จะเจาะไปหาลอตเตอรี่
อืม
สองศูนย์จะมีโอกาส
สองศูนย์
สองศูนย์
เอา
ลอตเตอรี่สองศูนย์เลย
ลอตเตอรี่ไปหาหยิบสองศูนย์เหมือนกันเนี่ย
อืม
เอา
เอามาติ๊กไว้หน่อย
เอามาได้ยี่สิบขั้นนี่ก็
ของ
บันไดยี่สิบขั้น
ของของของรัฐบาลเนอะ
แนวทางล่างนะ
อืม
แนวทางล่างนะพี่น้อง FC เอาแดงตื้มกัน
สองศูนย์ง่ายง่าย
จอใหญ่เลยบัดนี้พ่อ
อืม
บ่เห็นหลายเด้
อืม
ใช้ได้กว่าเก่าบัดนี้เอาไปนี้เลย
อืมสองศูนย์อ่าปูอ่าเน้นมาเนาะพี่น้องเด้อ
สองศูนย์
อ่าสองศูนย์
เอาเอารัฐบาลเลย อืมเลขที่เขาบอกมักนี่นะมัน
อ๋อ
อืม
จะมาเนอะยี่สิบอืม
อืม
อืม
มันบ่เป็นศูนย์สองตัวพ่อ
อืมสองศูนย์น่ะ
หึ
สองศูนย์ยังไงก็สองศูนย์รัฐบาลเนอะ
สองศูนย์ โอ้สเอ่อ
ฟังมือเลยนะ
บันไดอันขั้นแรกนี่ติ
บันไดขั้นแรก
อืม ใครอยาก
แล้วอืมเนาะ
สองศูนย์
สองศูนย์
เอาตามนั้นพิจารณาเบิ่งพี่น้องเด้อกระซิบมาแล้วเนาะสองศูนย์ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
สองศูนย์
ล่างหรือเปล่า
เนาะครับเนาะ
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับเนอะ
หึ
อืมเขาว่าเขาว่าเอาไปสองศูนย์ไปเอาอัน
อืม อืม
ศูนย์สองบ้าง ก็ไม่ต้องเอา
อืม
อืมเอาแต่สองศูนย์อย่างเดียวกวาดสองศูนย์นะพ่อ
โอ้ โอ้
อืม
ให้ฟรีก็บ่เอาวะเถาะ
ศูนย์สอง
บอก อืมยังบอกโอ้ยอย่ามาให้นะ อัน
เออ
สองสี่นะนะสอง้สี่นะเอามา
โอ คือ
เอามาฟรีๆก็บอกเอาเนอะจะเอาแต่สี่สองเอา
โอ
ไว่างั้น
อันนี้ก็เหมือนกัน
แผงก็ยังมา
อัน
อัน
เหมือน
นี้ก็เหมือน
นี้ก็เหมือนกัน
กัน
กัน
อืม
เอาแต่สองศูนย์
อืม
สองศูนย์พอ
อ่า
อ่า
อ๋อ
จบข่าวเลย
อ่า
อืม
สองศูนย์เด้อพี่น้อง FC เด้อไปหาหยิบจับ
อ้าว เอาคาดว่าจังสั่นพี่น้อง
อืม
มัน
คาดคาดว่า ปูเพิ่นว่าสองศูนย์นี่ลอตเตอรี่นี่เนาะอันหนึ่งเจ็ดนี่ เอามาใส่
ขึ้นบนเหรอ
อ่าเอามาใส่เจ็ดศูนย์นี่สิบ่ดีบ่
เพราะมันมีเจ็ดเหมือนกันเนาะอืม
อ่า
มันมีเจ็ดเหมือนกันอืม
อ่าเอาหนึ่งเจ็ดศูนย์จังสิบ่พี่น้อง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เออหรือสิเจ็ดศูนย์หนึ่งจังสิบ่เนาะแต่ว่าก็ระวังคือกันเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นว่าหนึ่งเจ็ดนี่สิบเจ็ดนี่ มีโชคมีลาภ
อืม
มีเงินมีทองบ่
นี่แหละเจ็ดเจ็ดมีเงินมีทองนี่แหละ
เนื้อให้ไปเอาสิบเจ็ด
อ่า เออ เอา
อ่า
บ่หลายเด้อพี่น้องเด้ออ่าบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอ
อ่าไม่เยอะ แวดเขียนให้เป็นเห็น
ครับผม
ชัด
อ่า ก็คืองวดนี้เนาะ
ๆ อืม
เพราะว่าสิบเจ็ดมีโชคมีเงินมีทอง
ออกออกวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่หนึ่ง
ออกวันที่หนึ่งวันนะนะวัน
ออกวันที่หนึ่ง วันพฤหัส
วันพฤหัส วันพฤหัส
ครับ อืม
ปูไปก็คือน้องที่น้องปูเขียนบอกปูได้เนาะปูเนาะหึปรึกษาปรึกษา
ว่า
ประชุมกัน ประชุมรับ
ว่า ว่าแต่ว่ามันเป็นมัน
อืมประชุมประชุมรับ
อืม ทำไมเป็นมัน
เอาพี่น้องเนาะ
อ่านะคะ
ฟังไปนำกัน
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
เอานั่งละปู
ไม่ได้ซื้อกับแสงก็บ่เห็น
นะคะ
เอาแท้ๆเนาะ
เอาแท้ๆปู
ครับผมโอเคแท้ปูแท้ๆครับปู
แท้ๆเลย อืม แล้วบ่ต้องสงสัย
ไม่ต้องสงสัยอีก
ครับ
อืม
แล้ว
บ่ต้องสืบพร้อม
อืม แล้วก็บ่ต้องว่าอะไรนะโค้งอันตรายน่ะนะ
บ่บ่ต้องมีโค้งสุดท้าย
โอ้
โอ
พร้อม
โอ้โค้ง้สุดท้าย
โอ
อืมปล่อยไป้
ย
คำว่าโค้งสุดท้ายคือโค้งที่จบเนี่ยมันตายหลาย
เลยนะปู
โอ
ศพแล้วโค้งอันต้
โอ้
โค้ง
ราย
มันเป็นจังซั่น
สุดท้ายคืออ่า
สุดท้ายแม่นบ่
ครับผม
อืมบ่เอาละบาดนี้
เออแมน
ไม่เอา
อืม
เอามาแต่
ตัด
ปู
ตอนนี้เลย
ยอดเยี่ยมไปเลย
อ่า
เออ
สองแปดอืมวงกลมไปเลยสอง
ฮะ
สองแปด
แปดล่างเลย อืมสองแปดล่างสองศูนย์ก็ล่าง อืมอืม
อืม
อืมเนี่ยอืม เอาแค่นี้ไปหาเลย
เอา
รัฐบาลไว้เลยสองแปดสองศูนย์อืม
อ่า
สองแปดสองศูนย์
อืม
สองแปดกับเลขศูนย์สองตัว
อืม
ขี่กันซื่อๆดิคันแม่นเบิ่งเป็นอย่างหนึ่งก็ได้พี่น้อง
อืม อืม มันรู้แล้วมัน
เนาะ
เออ มันมาอย่างนี้นะยังไงก็ไปไปอย่างอื่น อืม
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 เอาเอา
อืม
สองแปดสองศูนย์
เอา
ปูปูดำมาบอกเมื่อกี้ว่า
ครับ
ปูผ้าดำลอง อืมเราว่าสองศูนย์
อ่ะสองศูนย์
สองศูนย์
เออ ปูผู้อยู่นั่น อยู่นี่
ครับ
ประจำเนี่ยเราว่าสองแปด
ปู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  โอ้
ศูนย์นี่บ่แม่น มันมีศูนย์ซ้อนสองตัว
อืมนั่น
เราเบิ่ง มันเป็นรูจงป่องเนาะอืมอืมมันต่อกันสองรู
ครับผม อืม
เราเลยเบิ่งผิด
อืม
เบิ่งผิดนะปูเนาะ
อืม
ครับผม
เป็น
แต่ก็ประมาทของเราบ่ได้เด้อ
เออกะกันไว้เนาะปูเนาะ
อืมอืมกันไว้
อ
อืมื
ม
เอาว่าจะบ่มาละ
โอ
โอ้มาให้ท่านตัวปูเอ้ยลูกหลาน
้
เพราะ
อ่า
เพราะหนุ่มแล้วมันเคี้ยวหมา
โอ้อ่าดอกไม้ดอกไม้ธูปเทียนปูสายบุญพอดีเลยปูมาพอดีรับพร้อมพระในให้ปูอยู่ปู
อืม เอาพี่น้อง
รับดอกไม้ให้ สายบุญเพิ่นในปูปูมาแล้วสาธุสาธุเด้อ
นะ อ้าว อนุโมทนาเด้อ
ทานาน้ำกันเด้อพี่น้อง FC เด้
อืมดอกไม้ธูปเทียน
อ เอาค่ะเนาะ
เอาตามนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะอ่าก็มีประมาณส่ำนี้เนาะอ่าพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางวิเคราะห์ไปนำกันเนาะมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคันบ่มักก็ผ่าน ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกัน สวัสดีครับ